เอาตัวเล็กปะตัวเล็ก
ไปเมื่อก่อนไปได้เยอะกว่านี้
โอ้ยอย่าเร็วมากนั่งกลาง
เต็มคันรถ อยู่คลองทวีจะไปคลองทวีจ้า พุทธมณฑลสายสาม
ไปกันเยอะจังวะ
ทำไมรู้สึกคันดำมันจัง
มาเลยแม่เร็ว
ไอ้บ้านนั่งออกที่ทำไม ไป สภาพ
ไว้ข้างหลังก่อน
เอาแล้วมันในน้ำเข้าทำยังไงอ่ะ
อีกนะไม่เป็นไรอันนี้
สร้างความอะไรนะสร้างความคึกครื้น
คืนนั่นน่ะ
ให้พวกเฮียๆได้เต้นกัน
มีใครมีมีใครจะเปิด ถามว่ามีใครจะเปิดก็เปิดได้
เอาเพลงเมลอน
ให้เขาเปิดอ่ะ
เอาทำไมเปิดอ่ะ
เปิดต่อบลูทูธเอา ต่อเป็นเปล่า
ไม่รู้บอกแล้ว
ต่อ เจ บี แอล อ่ะใครต่อเป็นเปิดได้เลยนะ
เออ
โทรศัพท์กัน